ร้อยเรื่องเรื่องรางกับกับผมทนายชาติ ราชครู คุยสนุกเล่าสบายสไตล์ทนายสายหมู่ ห้านาทีรู้เรื่องตรงเป้าเข้าประเด็น สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน คลิปนี้เสนอตะกรุดกายซ้อนกายพอกผงนางอกแตกของหลวงพ่อชูเตชะธัมโมแห่งวัดทับชุมพลจังหวัดนครสวรรค์ครับหลวงพ่อชูท่านเป็นพระขลังเสกของแรงมีประสบการณ์สูง เขาบอกว่าจะดูพระเก่งดูไม่ยาก ดูแค่ว่าพระเก่งเนี่ยที่ทำพระทำวัตถุมงคลเก่ง ทำผงเป็นหรือเปล่า ถ้าทำผงได้เสกผงเป็นนั่นแหละครับ พระเก่งมีเวทวิทยาคมพอตัวเลยทีเดียว แล้วผงที่ทำได้เนี่ยถ้าเรานำมาโรยบนศีรษะจะปวดหัวจี๊ดจี๊ดจี๊ดนั่นล่ะครับ ถูกต้องแล้ว หลวงพ่อชูวัดทับชุมพลของเรานี่นะครับ ท่านเป็นพระเก่งทางด้านการสร้างการทำวัตถุมงคล เรื่องทำผงเสกผงนี่โอ้ยท่านเก่งมาก เรื่องมหาอุดหยุดปืนนี่ไม่ต้องพูดถึง เพราะเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับท่าน เรื่องทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นี่สิครับ น่าพูดถึงกว่าหลวงพ่อชูท่านลบถมผงนางอกแตกเอาไว้ครึ่งบาทพระด้วยกัน ท่านสร้างท่านลบเป็นผงนางอกแตกแท้ๆนี่แหละครับ ผงเมตตามหาเสน่ห์มีเป็นร้อยแปดพันเก้าชนิดนะคุณผู้ชมนะ แต่ท่านเจาะจงลบถมผงเป็นผงนางอกแตกเอาไว้ครึ่งบาทพระ ทีนี้วัดหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ก็คงจะเป็นวัดลูกศิษย์หรือว่ารู้จักมักคุ้นนี่แหละครับ ท่านจะสร้างพระขุนแผนก็เลยมาขอผงนางอกแตกจากหลวงพ่อชู ท่านก็เมตตามอบให้ไป มอบให้ไปจำนวนเท่าไหร่ทราบไหมครับคุณผู้ชม มอบให้ไปสาม ช้อนชา ฟังไม่ผิดหรอกครับ แหมพระท่านจะขอเพิ่มนะสิ หลวงพ่อชูบอกเฮ้อให้แค่นี้พอแล้ว สามช้อนชานี่ก็เอาไปผสมผงสร้างพระได้เป็นหลายร้อยหลายพันองค์ ท่านบอกให้ไปเยอะๆกลัวพระจะสึกหมดทั้งวัด นี่ท่านว่าอย่างนี้ครับอ้าวแล้วผงที่เหลือผงนางอกแตกที่เหลือไปไหนล่ะครับ ท่านก็เอามาสร้างเป็นผงพอกตะกรุดกายซ้อนกายนี่ยังไงล่ะครับ ตะกรุดกายซ้อนกายหรือว่าชื่อจริงคือกายซ้อนกายพระพายพัดผิวแหมชื่อเพราะดีซะด้วย เป็นกลเม็ดเคล็ดลับวิชามหาเสน่ห์โบราณน่าว่าด้วยเรื่องของ การผนวกมนต์เมตตาหลวงเมตตามหาเสน่ห์มหารักษ์ราชศักดิ์สิเนหากับกสิณประเภทวาโยกสิณคือกสิณลมคือการบังคับธาตุลมนะผนวกกับวิชาทางมหาเสน่ห์ที่รุนแรงร้ายกาจมากอัญเชิญพระพายให้นำมนต์วิเศษของกายซ้อนกายไปต้องสัมผัสผิวของผู้ที่เราพึงใจหมายปองเอาไว้เป็นลมกองหยาบแทรกเข้าไปในจิตในใจในผัสสะในลมหายใจของผู้ที่เราหมายปองและเป็นลมกองละเอียดแหมลมกองละเอียดนี่โบราณว่าหากเขายังมีธาตุลมอยู่ในกายตราบเท่าใดจะรักใคร่เมตตาเราตราบเท่านั้นแหละก็แปลตามตรงว่าหากยังหายใจอยู่ก็ยังรักใคร่ไหลหลงเราอยู่นะครับจึงยากที่ใครจะสร้างได้เพราะไม่ใช่เมตตามหาเสน่ห์โดยทั่วไปแต่เป็นเมตตามหาเสน่ห์ที่ผสมวิชาทางด้านกสิณ ไม่มีเมตตาทำไม่ได้นะคุณผู้ชมมีเมตตาไม่มีกสิณก็ทำไม่ได้นะครับนี่จึงบอกว่าทำยากเสกยากนักหนาถึงขนาดว่านับจับพลังระดับอ๋องเลยจับคุณพระจับพลังพระมาทั่วประเทศมาสัมผัสจับตะกรุดกายซ้อนกายที่พอกผงนางอกแตกของหลวงพ่อชูดอกเล็กๆยาวสักสามเซนติเมตรนี่แหละครับจับแล้วก็ถึงกับสะดุ้งบอกว่าดีกว่าขุนแผนถึงสิบเท่าถามว่าดีกว่าอย่างไรอ้าวแกบอกว่าเพราะเป็นพลังเมตตาแบบรุนแรงเสริมด้วยพลังกสิณพุทธคุณจึงไม่เสื่อมไม่หมดไม่ลดไม่ทอนไปตะกรุดกายซ้อนกายนี่แหมมีคำพรรณนามีคาถาอาราธนาซะด้วยผมทำคลิปให้ไว้แล้วโดยละเอียดในช่องนี้ถ้าท่านสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดตามดูได้ในคลิปเก่าๆนะครับท่านจะได้ความรู้ว่าตะกรุดกายซ้อนกายเนี่ยอย่าไปแกว่งน้ำให้สาวๆกินนะครับเพราะว่าเป็นกลเม็ดโบราณบอกมึงได้แล้วมึงต้องรับเลี้ยงนะดังนั้นเพียงแค่พกติดตัวอาราธนาพระคาถาที่คู่กับตะกรุดแล้วก็นำไปใช้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ตะกรุดดอกเล็กๆยาวสามเซนติเมตรนี่แหละครับพกพาสะดวกนักหนาสร้างเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดอกมีทั้งแบบใส่กล่องสวยงามเรียบร้อยหรือแบบใส่ซองมีรูปหลวงพ่อชูเป็นสำคัญสร้างในงานพิธีไหว้ครูปีพ.ศ. สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เป็นของดีของขลังที่นำมาแนะนำคุณผู้ชมให้ทราบในคลิปนี้แหละครับ ก่อนจะจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอคุณผู้ชมให้ได้รับรู้รับทราบกันต่อไปอีกสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบสวัสดีครับ